นิอาตุริตะโมหงรยตัมกวาตวะสัวะสังขอาุนายโยภาุนายโยนาคินายโอัญจเรกรนณีโยโนตระคุญญาเกตดานโลกาซาติ อาตมาวิเนมินาสาโอตานตังเครเมฆังอุิตาวาทัสเชนะมารันาณเดตามมวิตินาจิตวาหุนินโตันตยกดจจาวาตเตเยมังคารานิมาราติเรกัมภิยวันเจสาปาราติงควารามปนาระวัมมากัมมตา ตัณฑายาตัณฑินุตันตาเวทินาจิตตวามุนิโตตันเตจันาภวัตติเดชยมังกรานิลราภิเรียงภิจวรังอจิมาตบุญตานการวายกิจามัมณเสนียวาชนดารุนานตาเมตังมุเถระเวทินาจิตตวามุนิโตตันเตยจันต พวันตุเดชยะมังกรานิอุเอตกาคัมมติอานาตุนารุณาตานตาวันติโยนันต์ปัญโขเรมาระวันตาจิเทวิตังอัตมานวนจจตวามุเนนนาจานเตยะสระวันตุเตชยะมังกรานิ วานาคารนุตรายิวการปิเนียจินญโตตนวัจนาจนากายมาเจสันเตโทมวิินาเนลวามุเนลวานันเตจัสาวนตเดยามังารานิสัตังวิหายะ อดิสาจักรวาทั้งเกตุงวาตาวิรวาเป็นตัมปนาอัติอานนาควาตาปัญญาปเจามาจจริโตยิจาวามุนินดาวาตาเตยชะสาปวัตติเตยยะมะคารานิอันโตวานานนบุญนาคางอิปุตังมาเยติบุไเตนะเ โอเจเกนะตะมะปะยันโตะเอ็นโตะมาเดนสวิตินาจิตตวะโมเนนโตะตันเตยชาสัพพวันตเตยชัยยมังกราติโก ตังอัตถิดิตุปุญานสุตาตังอัมภะคิโสอิติจติเมตถะกาปิทานาญาณานะเตวิติโจิตตวามุเนวาตันเตยจะจาวันตุเตยจะยัังกะโ อาเภวันเย็าณังอะระอานกัรตโยวานนมโนตินันติเนสัพเตมาตันเยิตวานเกวิวิตาิตุปาตวันติโมกขสุขาอะนติกรรมยนารอยสะพัญย

นณิโมตังเอเตนะสะเทวะเตนะวะตุเตนะยมังภะรานทะยานโดภวติยาโมเจ้ากยานันนิวันตโนเอวันตวังวิจโอ

อาสะสะยะจาภะม e จาิสุปะาคินากายกกามังวาจากามังปะาคินาปะาคินามนุกามังปณิเดเตเดาปะจาคินาปะจานิเนศตวานรันตเตาเนะภวันตสาปังักระ ത ីសាងសារសារសារសេសារ

मे का कुनामके नाम जानाम दे को वे धना

ยังภะเรตัมปิตาเสมาโกโรอยตันเจตุเมตุอาสุวัสเกโรสิงการิการนติการตังมาตัมาจารงการติปฏิสังขายโยนยโสเจวรามปิเจวามยาวเจวะเสตตาจปฏิกาได้ว

ปฏิสังขารโยนิโตเตนานจนาปฏิเสวามิยาปฏิวัวสิตาจะกปฏิกาตายาวนธาจะปฏิกาตายะตานสมปะจวันตานะระเจรียธสัมปะจจปะตานธรมปฏิกาายะยาวัเดวะอุตุะเรยชวินวยตานามปฏิสาราน โยนิสอยกิละธรบมปัะญาเป้าจะรรลเวียก้าทังปฏิเทวานิยามัวเดวะอุปันนานังไวยาปิการังเวทนานาเวติกาตายาอาไยปะจาบรมมดาญาติอาปัเจายพระวัตถมานานานตุมาติเวเว ภราตตุปกุจะกรจะกวกกรวานาตุมาจะกรในสัตตนนิจวะุนโตสาภานิปณิมานิเจวารานิอติโกยันติยาณิอิมังโวเิกายามตวานิ यानि वाचनया निया दया दा वा जया भवा दा मा เป็นดับบาตตัวตุบะปุนจะโยจะโปะครตาตุมาตะโคในสาดโดนิจิวโยสุนโอยสาโพะปัญญายังเป็นดับปาตรตันอีิโขเจนิโยยพางโพติการยังเอัตตวาอธิวิญญาโกจจนิโยยญาติญาตาปัจจะยังบ่าวะตัมานานา

ชายันติยันตภปพจะยามภาวะธรรมานุตมารรมเวตาณิตังทิรานปภาจะยะเปหัจจะปเคขาโกรตุปปุณจะปวยจะปะาวรรมานุตมจะโวนิสัตโยนิจิโวยทนโยตัสกุฏปัยญาังทิรานตภา เจาพะยาจะเรารียรุโกจันนโยอิมังโพยิกายาปโตวะอติวิยาจิโจันนโยจายาติอัจมยาอปาจเยงิตาวายานจวะรังปริปุตันตัญวัเตวันเจตตาจันิไาต จัปะติกาตายอานจัมะสวัตตาจัะติเรนจปะัมปัทานามติการตายยายาวะเตวะหิริโกนะบปะเตจะนาตาอาจะมายาปาจเวกิตวายโยปินทปา ยะยาวัเดวะอิมาสกายาจติติยาอะนายาวิเอโลปารติยารามัจจริยาโนกายะอิติปุราณาเจวะตันดาปิอังคังอินาวันเวะตนานอุปาเทเามิยัตราจัม นาวาจะตาจพัสวิหารโรจติอาจมยพะบาทเวกิตวกายานเสนาสนาปริบูรตันังยวเดวันเสนาจะิการยวนจาปิการใจยชนสมกตตวานสมเจริจักรสามปจักปปิการใยยา ยทวินุตนาวิตซารานารามาดังอาจมยาปายเวกิตาวายยคิรานาปัญญาเวสาตมเรียารวปริโมตโตโยยาวิเดวุปนนานาวายาปนิ

ดาปังตะเตะสเววันิยมิยอโตะปะโตติมาปจิเตนะเป็นนามาจเวกินาปังมาราปิตาตาเมเจวิการติปาปัญจเตนะ ดเวกิตาปังกาจิโนโภเมฆัตตาเทระตัวนาอุปวัตติ มาจิเตนะป็นนามอเจเวกิตาปางาจินุกปาอนุเวนเจวิญโยสักรามะจารีเตลาตนาบวันเดเดมาปะจิเตนะป็นนงมปเจเวกิตาปาตาเป็ิเมปิเยอิมานาเปินาาปัวภินาภา ปัญเจนะเป็นนาปัญจเวกิตาปังมาจะพอมิคัมภิายาตุยามาโยนียคัมภันตุกัมปะติจารนยังกัมังกเรซาไมกเรยานังวาปะเบกังวะตาสะตาญาตปะวซาม ปัจจิตเถณาเป็นนาคัญจะเวกิตาพังกตัมโวตาสเมรติทิวาเวเดปันเดลิบาปจิตเถาป็นนาัมจเวกิตาพังกติณโอัน่วนชาคาเร มาเมติมาปิเตนะปินนาปะเจเวกิตาพังคตินุกามวุจริมโนสัตตารมาริยานัคทานาวิเจตตานิการตตานิพติเมฆา พระมัจารียบุตโตนมามุปเวสามีิพย์ปัิเตนะินามาเวกิตาปานิเมโคเปคะเวนะตตาเมฆาปัญจเตนะปินามาเวกิตา นปตะานยาติเิกเมรานตะธานีโยชาปะตะพวนิโตโหเทโยเมตานันตัวปฏินาสตัวราปะสานินานทิมานเยติาเิโยตาเปะมตเถระตทโยเมตานัน พะเถงินตัวสัปรงเอติสบายพตินันติโดยญาตนางวนตะมวันที่วมตัานัตตุปัติสักตะวัสสักตะววันที่กรุโหติที่การะววันตะเกติมาตัวโันทโยอมิตน เจ้ากุณกระเจุ้ณฑงวันตะ้กุณวันนาดายโสเขเตนาปะปวติโยเมตตาณาตัวเมตยายัตาปัญจรติเทวะตาอวิโรจติสิรระอาจะอโยโติโยเมตตาณาตั นาจัปายาติเกตเตหวตังวิรรหะติวัวตังนรมาลมาจันนาติโยมิตานาตัวปะิจริโตปะตานัววาลรตัตปะติโตนโรยจุโตปันเดตาระปะติโยมิตานาตัวปนิเวรวะโมราจันตานิ คเมตตานามปะจันติยเมตตานานาตปะป จ้วิจย an <Okay. S 1> ุนตามวโรเกอนุตรวสาปัสสะิตตาญาตันตวังกันนายเดวเดบริวัเรชตนเดมโนเจอยปาวเกอาเกนาเกวิชกุเตอาการะมันนาวสปัสมาปรนณาโม เวังการมาริตากานเซวะ มัมมันจริตันจเรตัเซวานุปเวนะหอุเตวสุเกสตาสิกิตานิสิตาโยัานตานตางวันจานกัรวงวเรสันเถจานสุตวะตตาจางประวัติี อาภิญญปัญญาเดโก็จงกิ้าตาณาปะริหาราณาเบนะตาเวราวนุอาภิยญาปัญญาโมนุเนียกาวตุจุกิ้าตาณาปะริหาราณาเบนะตา อนุสารดสัตตานัทสัมพันธิโตมภิกษุณีกาุสาวรยสัตตากามสกขากัรมทายาทกัรมโยนิกรรมปัโตกรรมปิิจารนัยยังกัมกเรสัมพุทธยานังภะกะกังวาตาสัตยาภวตันติ สาปัสสาปันตาเดตุปเตีติตาซาเรวิกตาโุมะาปวติปวะรูปันสการาชาตาตาเทวันตาิหาระวัสิเนตุวเบกเรียปะเเรียตายิยตาตัมมาตาเนตปวันตนมะวติตาตวติอนเตน

เดนเตสะเปหิโดกาตตรอนุสางสยังธาตุจิรันะตันตมวะฏามตราจัปวกราสังขวตุสมะขวาตัตายาิตายาเมรานัุสาจามวะเปหิทามญา มะมาพุทายะมะจามอาาะเวทิตยัเม้าพระมารนาพระราชามธดพระรามาเมัดบุระาชาเมธพระรา วิวันใจเยสัพพตสัพพโยสัพพรสัพพายสัพพัสสเดชจนไรวิวัใจเยสัพพทานันสั นางกันเนรัตมมิะดามตดังกันเนรัตมิปะสังกาณานุกโรตภะยังไม่วันใจเยตัปโตตัปโจตัปโรตัปภัยตัปโกระเนียจารย์วิวันเจียตัปตาจันตัประ ดัชิรัมีพระโพธิกุณานดัชฌรัจมีพระธรรมเณดัชิรัเมประธรรนานาุกรวัชกายังวันใจเยจปตุตัปปสดจัปรสจัปปัยจัปปสเนียจชนไรวิวันใจเยสัพพทานาสัพพะรา มารดีราเมีนาซัมเมจัมารดีรมษมีพระสามทานงทุขารวะปยังวิวันใจเยสัตสะพโดสะรอดสปพไปสัพกร้อจันเดจันไรมิวันใจเย สัะเจเมลระโคตวนามาเจพระจเมลพระดเมดำมะจีพระจเมลระังกานาโนคาระคัปยังวิวันใจเยสพัตสกัโสกะโรสัปภัยสกัพรอะเนจันไรวิวันใจเยสพพะตาณาดพพาราปังระวันตุเมรคันตุ ายาประจเมงพระพุทธคุณางปายาประจเมงพระตามเมตัามายาประจเมงพระตังญานาตุกโรปยังวิวัญใจยจขปโตจขปจดจปโรตัขปไพจัปพรสจเนียจารไรวิวัญใจยจขภาฉานันฉะภางะระวันดุเมระ รัศมีรัธรรมเตามุกรอรัศมีอันดำกานานทุกรวอนัปยามมีวันใจยะสัพพตสัพพโสสัพพโรสัพพไปสัพพพรอนียรยันไรวิวันใจยะ เรคันโต้เจุราคันโต้ชาติราษมีพระพุทธคุณานิสานราษมีพระทัมเมตานิสานราษมีพระธังมตานา จับตสัโรสับปะสัพพกันสันเดจารยไมววันใจยสัพพทานตสัระพักพวันตุเมรักขันตุอันจรกันตุ ระรชมงระพุทคมณางพระรัมงะธรรมเณางค์ระรมงะธทานานุกรรอนยังเววันใจยสโตสัพะโตสัพพโรสัพพไฟสะปะครอจเนตจันไรเววันใจย็นสพทานานสัพราพังบาวันตุเม รักกันเถจรักกันดวปตตเวรจามิมาปัตตคุนังปตเวรจามี นาสะเมตัาปะตะเวรตะเมงปะตังตานตังตะการะกายายงววันใจเยสะพะตุสะพะโตสะปพโรสัพะายสะพพกสนเดียรจารัยวววันจเยสัพพะนันสัพพารามภะวันตุเมระคันตุระคันตุ